สวัสดีครับ พบกับเรานะครับในช่องพลายแซมซั่นนะครับในบรรยากาศช่วงเช้าๆนะครับ วันนี้ก็ยังอยู่ที่เก่านะครับอยู่กับบัวบานนะครับ ตอนนี้ สองควานก็ตื่นทั้งหมดแล้วนะครับสามควานก็ตื่นหมดแล้วนะครับเช้าๆนะครับ บัวบานตื่นมาผายลมตั้งแต่เช้านะครับวันนี้ ต่อจากช่องพ่อเลินนะครับ สวัสดีครับ ตดอีกแล้วครับเมื่อกี้ครับตดอีกแล้วครับเมื่อกี้ ก็ถือว่าดีนะครับวันนี้ตดไป3รอบแล้วนะครับในช่วงเช้านะครับ Morning ค่ะครับ Morning ครับ สวัสดีครับ รับอรุณยามเช้าๆนะครับวันนี้อยู่กับบัวบานนะครับวันนี้นะครับ
เฮ้ยขี่แล้วขี่แล้วขี่แล้วเว้ย
ขี่แล้วดิอุ้ย อุ้ยเบ่งขี่แล้วครับเบ่งขี่แล้วอุ้ย ตอนนี้กำลังเบ่งอยู่นะครับเบ่งอยู่ โอ้โหนี่ครับมาใกล้ๆครับ นี่บัวบานของเราครับ ดูครับ
มือแสดงว่าเจ้าบอกจะได้เจ้ามือเจ้าว่ามันมีกี่คนไงเอ้ามันบ่มี มันคือเขาไปเล่นน้
นี่ครับกำลังเบ่งนะครับเบ่งโอ้โหครับเบ่งเช้าๆนะครับตอนเช้าๆนี่ครับ
ำมันเขาท่วม
โอ้
น้ำดีบ่
เอาโอเคครับ
ก็ดี
ก็ถือว่าดีนะครับยังมีฉี่ออกมาตอนเช้านะครับ
ถึงน้ำคือเขาไปเล่นน้ำมันลมมันเขาท่วม ไม่ถึงยังต้องไปเล่นอย่างเดียวนะ
โอ้มีฉี่นะครับแต่ว่า ยังไม่มีอึนะครับยังไม่มีขี้นะครับสงสัยจะไม่ค่อยได้กินอะไรนะครับ
ไม่ได้กินหยัง
เพราะว่าข้างในน่าจะมีแต่ แก๊สนะครับหรือว่ามีลมเข้าท้องนะครับ ก็ถือว่าดีนะครับก็ถือว่าดี รับอรุณยามเช้าๆนะครับบัวบานของเราฉี่อีกแล้วครับเช้าๆนอนรอทั้งคืนครับได้แค่นี้นะครับนี่ <laughs> สบายตัวไปนิดนึงนะครับ บัวบัว บัวบัว สู้ๆนะลูก FC ไม่ได้หลับได้นอนนะครับทั้งคืนเลยนะครับอู้ โชว์งาแต่เช้าเลยนะครับ FC เป็นห่วงบัวบานมากเลยนะครับ ดูครับ ข้างในนี้มีเสืออยู่นะครับ
ไม่ใช่เสียเข้าป่าไปแล้วบ่
เนี่ยไม่เห็นหรอกครับเนี่ยไม่เห็น โอ้ทำท่ายากให้ FC โชว์ FC แต่เช้านะครับบัวบานนะครับ อากาศช่วงเช้าๆก็ใจเย็นหน่อยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ บัวบานปลุกพ่อเสือแต่เช้าแล้วครับ ขอบคุณครับสำหรับคำอวยพรนะครับ ก็บัวก็อยากถ่ายอยู่นะครับแต่ว่าข้างในอาจจะมีแต่แก๊สนะครับ ก็เหมือนคนลมเข้าท้องนี่แหละครับ ครับชูงา ขาวแต่เช้าครับแต่เช้า นอนอิ่มไหมครับ ก็ถ้าบอกว่าอิ่มไหมไม่อิ่มครับแต่ว่าก็ พอได้นิดนึงครับ รับอรุณกับน้องบัวบานนะครับวันนี้เช้าๆนะครับ อ๋อตอนนี้สว่างแล้วแต่กรุงเทพยังมืดอยู่นะครับ ได้นอนแล้วครับ1 ชั่วโมงครับ โอ้เกาหลีติดลบ3 องศานะครับ หลับสบายดีครับอากาศเย็นสบายดีครับ บัวสู้ๆ ขอบคุณนะครับสำหรับคำอวยพรนะครับ ส่วนเยอรมันจะเที่ยงคืนแล้ว FC จากฝรั่งเศสสู้ๆจ้า เจ๊ยังไม่นอนเลยคุณเล็กก็ว่า Morning ครับสวัสดียามเช้าครับ ยินดีครับยินดีครับ สิงห์ ลุกแล้วครับออกจากที่นอนแล้วครับแต่เสือยังไม่ออกจากที่นอนครับ ญี่ปุ่น8 โมง ครับเช้าเช้าก็เดี๋ยวหากาแฟกินสักถ้วยก็ คึกคักแล้วครับ ขอบคุณครับขอบคุณมากครับโอ้โหเล่นฝุ่นแต่เช้าเลยบัวบาน ได้ขี่แล้วคึกคักเลยนะครับขี่ออก ได้ผายลม ครับผมครับผมต่อจากช่องหมูดาวครับ พ่อเลินมาแต่เช้าเลยครับวันนี้ นี่ยายเอมมี่ครับ นี่ อยากมาทักทายกับควานเล็กนะครับยังไม่รู้จักควานเล็กนะครับ นี่คุณยายครับ สวัสดียามเช้านะครับคุณยาย บัวบานยังไม่ถ่ายนะครับแต่ว่าเมื่อเช้านี้ผายลมไป3 รอบกับฉี่แล้วนะครับ เพราะว่าข้างในน่าจะไม่มีอาหารนะครับเพราะว่าไม่ค่อยกินอาหารเท่าไหร่ครับแต่ก็กินบ้างนะครับ ก็ คุณยายอยากรู้จักกับควานเล็กนะครับ อยากทักทายนะครับยามเช้าๆ อ๋อเอมมี่จอมโบกเขา เจมี่สายโหด <laughs> ได้ตดละ500หมูเบนอยู่กับคุณย่าครับ ที่กาก้ายังมืดอยู่เลยค่ะ
พยายามสอนกิน
ดูบัวบานต่อนะครับนี่ อาการก็ยังเหมือนเดิมนะครับยังทรงตัวแต่ว่าดีนะครับเช้านี้ มีทั้งตดมีทั้งฉี่นะครับ น้องปวดท้องไหมไม่มีอาการปวดท้องนะครับไม่มีการลุกๆนอนๆนะครับมีแต่ยืนเล่นนะครับช่วงเช้านี้นะครับ เมื่อคืนก็นอนทั้งคืนนะครับบัวบานนะครับเพราะว่า ไม่ค่อยได้นอนนะครับนั่งดูบัวบานทั้งคืนนะครับ นี่ พ่อสือพ่อสิงห์นะครับนี่ ตดเลยยังตดแล้วครับวันนี้ช่วงเช้า3รอบแล้วครับ พี่เล็กโคตรเท่โอ้ขอบคุณมากๆเลยนะครับ พี่เล็กได้นอนไหมคะ นิดนึงครับนิดนึง โอ้โหบัวบาน ไม่รู้ว่าเป็นช้างป่วยหรือว่าช้าง อะไรนะนักแสดงหรือเปล่า <laughs> สร้างกระแสหน่อยนะครับให้ FC คิดถึงเมื่อกี้มีแล้วครับมีอีกแล้วครับ ตดอีกแล้วครับเมื่อกี้นะครับสองบั้งครับสองบั้ง ถ้ากำลังกายหน่อยน่าจะ อาการน่าจะดีขึ้นเลยนะ บาน ครับไม่ทิ้งอยู่แล้วครับไม่ทิ้งอยู่แล้วครับ เอาอีกลูกมี5ตดละเอาลงไป <laughs> โอ้ FC บอกว่าสร้างกระแสแบบนี้ไม่ดีนะครับ FC เป็นห่วงนะครับ <laughs>
เอาไปยังไงปวดที่กันเลย
ฮะถ้าพูดสิปวดขึ้นกันดิ โอ้ บ่แม่น บ่แม่นยายเอมมี่เราบ่แม่นนักแสดง ลูกละ500 บาทนะครับ ถ้าบัวบาน ช้างป่วยหรือช้างป่วนก็มีทั้งสองอย่างนะครับทั้งป่วยทั้งป่วน <laughs> ดูครับดูครับมีแต่ทำท่ายากๆนะครับไม่รู้จะว่าให้เป็นช้างป่วยก็ได้หรือเป็นช้างป่วนก็ได้นะครับ น่าสงสาร อ๋อน่าสงสารเหมือนกันนะครับ สวัสดีพี่เล็กสวัสดีครับสวัสดียามเช้าๆนะครับ บัวบาน เรียกความสนใจแบบนี้ไม่ดีนะ FC หัวใจจะวายนะครับ บางท่านถึงกับกินไม่ได้นอนไม่หลับเลยนะบัวบานห่วงเองมากนะ หายเร็วๆนะครับ สิงเอาน้ำเย็นปลุกเสือหน่อย โอ้ยตื่นแล้วครับตื่นแล้วได้ยินเสียงขอเสียงหน่อย โอ้เสียงดีครับเสียงดี รุ่นนี้รุ่นทุนนิยมนะครับ แต่ ทำท่าว่าจะนอน ในเปลนะครับพอเจออากาศหนาวยุงกัดวิ่งเข้าเต็นท์นี้ไอ หาคุณสิงห์เลยนะครับ ยังไม่โดนแวะมาดูเจ้าบัวบานก่อนขอบคุณครับสำหรับความเป็นห่วง น้องบัวบานนะครับ ขอบคุณ FC ทุกท่านทุกคนและทุกๆกำลังใจนะครับ ที่เข้ามารับชมในช่องของเราด้วยนะครับ ในช่องพลายแซมซั่นขวัญเมืองนะครับ กินสมุนไพรระบายได้ไหม ก็แล้วแต่นะครับว่าเป็นของที่เขาจะกินได้หรือเปล่านะครับ ถ้าไม่ใช่ของที่เขากินก็น่าจะกินยากหน่อยนะครับ นี่ก็คืออาการของบัวบานในช่วงยามเช้านะครับ
ที่มันมีทางหรอ
อาการก็ดีขึ้นนะครับเพราะว่าวันนี้ผายลมไป 4-5 รอบแล้วนะครับแล้วก็ฉี่1รอบนะครับ
เอาห่ม
ตอนนี้บัวบานก็กินยาอีกแล้วนะครับ
บ่ถึงเสือแบ่ง20ได้บ่ บ่มีแบ่งร้อยนะ
ไม่ยากครับไม่ยากเรื่องกาแฟนะครับเดี๋ยวหากินครับไม่ยากครับ
เอาไว้
สูง มานี่
อันใดนั่น นอนผู้เดียวม่วนมาเนาะเมื่อคืนนั่น จะได้คือไปไล่ผู้เบาถิ่มออกมานอนเฮือนเนาะเขื่อนหยังเนาะ เขาว่าเสือกับสิงห์อยู่ถ้ำด้วยกันได้ด้วยแหละครับเขาว่า ได้ครับ เสือกับสิงห์บ้านนี้ใจดีครับ
ฮะ
ตอนนี้บัวบานกำลังกินยาอยู่นะครับ
ใช่ใช่ ให้ช็อกโกแลต
ฮะ
มัน
เอาไปมาแล้ว
ไม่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 เลยมันไม่เยอะ
นี่ก็เป็นผู้กำกับนะไม่ออกจากเต็นท์สักทีนะครับนี่
หนาวครับ
ครับ เสือยังไม่ออกจากถ้ำนะครับถ้าออกมามีเรื่องแน่นอนครับเสือ
ฮะ
แล้วผามาห่มบ่
เอามาห่มอยู่โอ้บอกทิ้งใส่ไหมใส่กูแบบไหนวะเทปได้วะ
หรือเรื่องไง
ถ้าได้ใส่อยู่ มึงเหรอใส่ล็อกอินของมึงเลย ของล็อกอินแต่ว่าเราผ่านคุณอ่ะไม่มีแบบ
ขอบคุณทุกท่านทุกคนนะครับและขอบคุณทุกๆกำลังใจครับที่ให้กำลังใจในบัวบานของเรานะครับ อันนี้ยังไงเราก็ได้ช็อตเด็ดนะครับเพราะว่า เราได้ทั้งฉี่ทั้งตดนะครับวันนี้
รถเราบ่
ตดแล้วฉี่แล้วครับ ครับ
หรือจะอื้อ
เหลือแต่อึเพราะว่าอึบ่มีหลายครับอึบ่ค่อยมี
บ่เป็นหลาย เอาไอเล็กนอนตัวนี้ป่ะคะ
ครับ <laughs> วิมานหลังน้อยครับ
มุงอันนี้คือเท่แต่ว่า
โอ้ยมุงอันนี้ผู้ใดนอนนี่นอนบ่อยากตื่นเด้
หนูว่าจะนอนสองคนกับข้างนอก
ไปเร็วผู้เดียวละ
เป็นไรคะ
ดึงมาเลย เนี่ยครับที่นอนของ
เนี่ยกี่บาทคะ
ฮะ
จักบาท
จักบาทบ่ฮู้นะครับสร้างโดนแล้วลืม
เท่แท้
ห้อยเวลาแล้วก็ดึงเข้าไปขึ้นเนาะ <laughs>
ลูกไปหาซื้อไว้ก่อน
อันนี้คือที่นอนของควานเล็กนะครับนอนบนหลังเสือนะครับวันนี้ ห้อยอย่าไปนอนที่กันไหมเว้ย
หนาวอ่ะ บ้านมันใหญ่
ครับผมครับผม วิมานน้อยนะครับวิมานน้อยของควานเล็กครับเมื่อคืน ผิดตรงที่ไม่มีใครนอนกอดนะครับเมื่อคืนนะครับ ที่นอนอย่างเท่อะครับว่า <laughs>
นี่แกเยอะเสียนี่
นี่นั่นครับเป็นฉี่ของบัวบานนะครับ นั่น
เยอะอยู่บน
เมื่อเช้านะครับเมื่อกี้สดๆร้อนๆนะครับ
เยอะเลย ใช่คืออะไร
ชื่นใจหนาวไหมคะที่นั่น
นี้
ก็กำลังอากาศกำลังพอดีนะครับไม่หนาวมากแล้วก็ไม่ร้อนนะครับพอดีมากเลยครับ
กำลังใจ ตกแล้ว ยังเด่นไม่หรอ
โอ้ ก็โยบโยครับ ก็ว่าผ้าห่มมาแต่ไสคือน่ารักแท้เขาว่าผ้าห่มนั่นนะ
เมื่อคืน
เออ
เขาพวกหนู
นอนอยู่ดี
เห็นแต่แรกเขาผมบอก
ไก่ระงมงมงำเลยครับไม่รู้เสียงอะไรต่อเสียงอะไรนะครับ เสือคำรามงว
กินคำราม
โอ้โห
คำรามใส่กันนอนอยู่กันไม่ได้
<laughs> โอ้โหทั้งคืนเลยใช่ไหมครับโอ้คำรามทั้งคืนเลยนะครับ
คำรามใส่กัน
โอ้โห เสือคำรามนะครับเมื่อคืนนะครับ
ห้ามใส่กันเลย
แห้งแต่ไม่เมื่อยได้จะดังแห้งเลยโอ้ผ่าโอ้ผ่า ลงถึง
<laughs> ผมว่าทำไมเสียงดังในเต็นท์เสือคำรามกับสิงห์คำรามนะครับใส่กันนะครับ
เล็กก็เดี๋ยวนอนหมดละ
<laughs> ผมก็เลยได้รับช็อตเด็ดนะครับเพราะว่าเสือกับสิงห์คำรามใส่กันทั้งเต็นท์ทั้งคืนนะครับ
เพราะว่าพี่เล็กตื่นมาไลฟ์สดตอนตี 2
<laughs> ผมยังไม่ได้นอนนะครับ
เป็นเฟซยูเรียนยืนเสียงเหลือ
<laughs> ครับยังไม่นอนนะครับ
โรงพยาบาลเราเดินไป
ยังไปเซลควานเจียวอยู่นะครับควานเจียวนอน บายใจเลยนะครับ
เป็นยังไงบ้างอ้วง ก็อาการ ตรงตัวครับผม เป็นกำลังใจให้เราประมาณนะครับกำลังสงสารน้องบัวบาน ให้อยู่ดีมีแรงมีแรงมี
ยังไงก็ ขอยุติไลฟ์สด
มาใส่
ช่วงเช้าๆแค่นี้ก่อนนะครับไปที่ช่องของ พ่อเสือพ่อสิงห์ต่อเลยนะครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับในช่องพลายแซมซั่นขวัญเมืองนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับฝากกด Subscribe กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ยังไงก็จะไลฟ์อาการของบัวบานให้ดูเรื่อยๆนะครับขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ